ช่วงคุยแหวกอก สนับสนุนโดย Viva Hair Center คืนความมั่นใจ เสริมบุคลิกภาพ ท้าสู้ทุกกิจกรรม
กลับเข้ามาช่วงนี้นะครับขอขอบคุณ Viva Hair Center ครับคืนความมั่นใจเสริมบุคลิกภาพท้าสู้ทุกกิจกรรมผมสวยผมเงางามโดยไม่ต้องเจ็บตัวเลยนะครับอยากรู้รายละเอียดยังไงนะครับติดต่อด้านล่างเลย
อืมด้านล่างนะ
นะ ด้านล่างไม่ต้องด้านข้างแล้ว
มากลับเข้าสู่เมื่อกี้ถามค้างไว้ว่า
ว่า
แฟน
แฟนนางเป็นหญิงหรือเป็นชาย
เป็นหญิงหรือเป็นชายเออ
ตอบตรงนี้เลย
ตอบสิ
จะตอบที่ไหนล่ะ
เออ
ยังไง
ตอบไหมแล้วเขาจะตอบไหม
เออ ตอบ
อืม ผู้ชาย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 
ป่วยโทษ
เขามีแฟนเป็นผู้ชายอีห่าเขาไม่ได้ไปฆ่าใคร
เอาเหรอโอเวอร์ไงโอเวอร์ที่ไม่แล้วสรุปเราเป็นเหรอ
สายเหลืองเหมือนกันไง
โอ้ยก็อาจจะสายดำก็ได้
อ๋อเหรอ
ลาก่อย
คือกินอาหารไม่ดีกับดำ
จริงเหรอเราเป็นเหรอ
นี่ กับพี่นี่แถมทองมาด้วยแถมทองทุกครั้ง
เหรอ
เออรวยรวย
เฮ้ยนี่ สรุปว่าเบิร์ดสายขุด
ไม่
คุณผู้ชมใครได้คุณพอดรวย
ทอง
รวยเห็นไหมแล้วไม่ใช่ทองเส้นทองอะไรทองก้อน
นางแถมทอง จะอ้วก
แล้วขนาดจะเป็นเร็วๆด้วย
ไม่เดี๋ยวนี้เขาเรียกมีความเท่าเทียมกันทางด้านเพศแล้วเห็นไหมที่เต้บอกว่าพรบออกมาใหม่
เหรอ ยังไงอะ
ความเท่าเทียมกันระหว่างเพศใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
ออกจากใครออกจากคณะนี้เหรอ
ออกจากครม.เลย
ออกใช่ ออกมาเลยก็คือเอาง่ายๆเลยตอนเนี้ยจะเพศชายเพศหญิงเกย์ทอมตุ๊ดแต่ว่า
อ๋อ เออ อ่าฮะ
จ้ะ
อะไรถือว่าเท่ากันหมดห้าม
สามารถจดทะเบียนแต่งงานได้
ห้ามแบบว่าห้ามมา
เออ
ห้ามมากีดกันนะอย่างนี้เห
กีดกั้นเนาะเออ
นะ
รอ
ห้ามกีดกั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะเปิด
อยู่ยากแล้วครับ นะอยู่ยากแล้วครับประเทศไทย
ที่อื่นเขามีตั้งนานแล้วอีวี
โอ
เหรอจริงเหรอ
หล่อนต้องเสรีเซ่
้ เออ
ไม่ไหวแล้ว
แต่เป็นผู้ชายอย่างนี้ก็ได้หรือว่าแบบแกจะแต่งหญิงแต่งหญิงเป็นเพื่อนเมียแกก็ได้
เออ เออ
แต่คือเราไม่ได้เป็น
นี่ก็ไม่น่าแล้วเดี๋ยวผมยาวขนาดนี้หน่อยก็
นะคือวิทย์อาจจะไม่ได้เป็นแต่ว่าเฮ้ยทำไมแต่งตัวผู้หญิงอ๋อผมแต่งเป็นเพื่อนเมียครับอย่างเงี้ยได้
อยู่ เออ เออ
เออพูดถึงแต่งหญิงแต่งหญิงมั้งไหม
เออ น้ำลายพุ่ง อยู่ยากแล้ว
แทบสำลัก
เคยไหม
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ไม่เคย
ใช่ป่ะวะ
ใครจะไปอยาก
เคยอยากไหม
ไม่เคย
จะบ้าแล้วเขาขนาดนี้
ไปปาร์ตี้ไงไปปาร์ตี้อาจจะมีแบบ
เออ
ปาร์ตี้แต่งหญิงเนี่ย
ทีมแต่งหญิง
เป็น
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเป็นบนหรือเป็นล่าง
มีไหม
ฮะ
เออ
เฮ้ยผมดูสภาพเขาแล้วเนี่ยเป็นฝ่ายลุก
หรือเป็นโบ
ลุกไปปิดไฟ
ลุก ลุกขึ้นมานั่งทับอีกทีนึง
งู
ลูกกระเทวี
หรือว่าเป็นยุคใหม่ยุคใหม่เขาเป็นผัดไทยเออ
ยุคใหม่ต้องเป็นแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผัดไทยคืออะไรเคลียร์ด้วยไม่รู้คืออะไร
ผัดไทยคือผัดกันอย่างนี้
ผัดกัน
ผัดกัน
อ๋อศัพท์ใหม่ครับท่านผู้ชมผัดไทยผมโง่ครับผมเพิ่งรู้
นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันเราก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องพวกนี้
จริงเหรอ เอาเหรอผัดไทย
ปกตินางไม่กินนางกินหอยทอด
คุยยากมากเทปนี้มีแต่อย่างเงี้ย
ตายแล้ว
อ่ะจริงผู้ชายเขาเป็นผัดไทย
อ่ะต่อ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 
เราเป็นอะไร
ฮะ ไม่ตอบได้ไหมอะ
ไม่ตอบ
เออ
เออ
ได้เราไม่ตอบก็ได้
เรื่องพวกนี้ใครเขาจะตอบกัน
ใช่
เออ
ว่าจะเป็นแบบไหน
เออ
เอาเป็นที่รู้คือเขาเป็นผัดไทย
เอา
โอเครู้กันเขาเป็นผัดไทย
เอาไว้ให้คนที่ดูเขาแบบว่าเวลาเจอเขาจะได้มาค้นหาหน้า
อ่า
เออน่า
ค้นหา
เออ
ค้นหา แต่ไม่แต่งหญิงนะ
ถ้าใครดูทักทายได้ไหมสมมติคนดูอยู่จะทักทาย
ได้ได้ครับถ้าเกิดเจอก็
เฮ้ยเบิร์ดเป็นไงอย่างงี้ใช่ป่ะทักทายได้
ได้ ได้ ทักแรงมาก
ทักอะไรวะ ใครเขาเป็นเน็ตไอดอลด้วยใช่ไหม
ใช
อ่ะเป็น่เน็ตไอดอลอีกคนละ
ไอดอลเดา
ไม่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 ขนาดนั้น
อาจจะมีคนคนเนี้ยคนมีคน follow ทั้ง Facebook ทั้ง
อ่า
IG หรือยอดเยอะไหม
ใช่ก็ไม่เยอะมากเท่าไม่เท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่อ่ะบอกมา
ไอจีครับ
ครับ IG
IG
7,000 กว่าเอง
โอ้
โอ้ย
โชว์โชว์
นี่เท่าไหร่
โชว์
นี่เท่าไหร่รู้ไหม 40
เท่าไหร่ครับ
40K
40
40 คน
40คน
นี่มีคน follow เยอะ นี่
ไม่มีเลย
unfollow
ไม่เล่น IG
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรถึงมีคน follow เยอะโชว์หุ่นเงี้ยเหรอ
ก็
คือสร้าง IG ขึ้นมาเองแล้วกด follow ตัวเองเยอะ
ลงรูปอะไรบ้างรูปไปเที่ยวปาร์ตี้
มีก็รูปทั่วไปไลฟ์สไตล์ทั่วไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออย่ามา
แต่ไลฟ์สไตล์ใส่ไลฟ์สไตล์จะแก้ผ้าแก้ผ่อนกูรู้เลยพวกนี้
เอออย่ามาไม่มีไลฟ์สไตล์ไปเที่ยวเพราะพี่มีหลักฐานมามัดตัว
ๆอ๋ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มาดูซิมาดูซิมาดูซิ
เออเอามาให้ดู
ไหนไหนไหน
นี่นางลงรูปแบบนี
นี่อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้อันนี้รูปใครเนี่ย
เรียบร้อยเชียว
โอ้หน้าขนาดเดี๋ยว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 
อุ้ยถ่ายรูปสวย นี่ไงนี่อะไรอ่ะ
โทษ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 คนเดียวกันไหมเนี่ย
คนเดียวกัน
เออสาหร่ายโชว์สาหร่าย
สบายดูสิ ไหนยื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 นแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บ
ยืนอ่ะ
เออเออ
เดียว
สาหร่ายสบายดูสิท่าใช่ไหม
ดูซิสาหร่ายซิ
โอ้ย
นี่
นี
นี่สาห่ร่ายจริงสาหร่ายจริง
ของจริงของจริง นี่จริงจริงจริงอะไรจริงคุณผู้ชม
เออของจริงแบบว่าอันนี้ไม่ใช่ปลอมอ่ะตัวนี้ตัวจริง
แสดงว่าเหมือนกันจริง
แต่หน้าแบบเฟกมากเลยนะ
เออ นี่เห็นไหมแล้วแต่ละรูป
เออ
โอ
ของเธอ
คนนี้ใช่เลย้อ่ะ
อันนี้ใช่
ไม่อันนี้มันรูปนี้มานานแล้ว
อันนั้นอาจจะแสงอันนี้อาจจะใช้แสงนิดนึงใช่ไหม
อยู่ที่ทรงผมไง
ไม่แต่ตอนนี้หุ่นดีกว่าตอนนี้นะ
ผมเปลี่ยนไป
ทรงผม
อืม
อ้วนตอนนั้นอ้วน
อ้วนแล้วเหรอเออ
หมดแล้ว
อ้วนเหรอ
อ้วนอ่ะ
อันนี้อุ้ยอันนี้ผมทรงเดียวกันไหม
อะไรนะ ผมเดียวกันครับ
ปกติเป็นคนเรียบร้อยถ่ายรูปเรียบร้อยตลอดเรียบร้อย
ใช่เรียบร้อยเรียบร้อย
ไหน
ตลอด
เรียบร้อยมากอ่า
เบาๆเบาๆไม่แรงเงี้ย
นี่เห็นไหมเบา
ที่เห็นกูเห็นทูพีซตลอด
คือวิธีแว่น
ๆวันพีซทูพีซ
เดี๋ยว
แว่น
คือ
วันพี
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยตลอดนี่คือที่โผล่มาสามรูปนี่ยังไม่มีเสื้อเลยนะ
คือมีเกงที่บุญแล้วนะ
เหรอ
เออ
บุญแล้วนะ
รอรับบริจาคเสื้ออยู่
เอ
โอ้ไหนไหนมีอีกไหมมีอีกไหม
อ นี่มีเสื้อมี
เอาให้มีเสื้อมาหนึ่งรูปเออ
ถึงว่าคน follow เยอะ
รูปเดียว
สวยรูปนี้แบบว่าดูเหมือนแบบว่าเหมือน
หมอมี
ดาราฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เมออันนี้งานเมออันนี้งานเมอ อันนี้งาน mermaid เหรอ
อันนี้งานมา อันนี้โมเมนต์ไปอีกได้อีก
ไอ้นี่ปาร์ตี้โฟมมันเนี่ย
mermaid
เออเล่นคนเดียว
ไม่ตีฟองเอา
อันนี้มือ
แล้วใครถ่ายให้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ปาร์ตี้โฟม
มีปัญหามากเลยมือนี่หายไปไหนทำอะไรอยู่
คืออะไรคะ
อ้าวเออว่ะ
ตีโฟมตีโฟม
ตีโฟตีโฟ
เหรอถ้าเป็นผมไม่ได้อย่างนี้แล้วแหละ
โฟม ปิดไว้ไงคือปิดไว้ไงไม่งั้นมันจะทะลักออกมาไง
ตีโฟม นี่เสร็จแล้วเขาไปล้างรถต่อเลยนะ
อันนี้ก็ต้องกลับไปที่ไม่ได้
ล้างรถด้วยโฟม
เพราะว่าอันนี้คือเขาไอ้นี่ไงเขาออกกำลังเล่นฟิตเนสไง
อ๋อ อ๋อใช่
เดี๋ยวอย่างนี้ออกกำลังด้วยเหรอ
ก็ มีบ้างครับผม
หุ่นนี้วิทย์ดูแขนเขาดิแขนเขาใหญ่นะแขนเขาใหญ่มากคุณผู้ชม
แต่เล็กกว่าพี่วีนะ
จริงป่ะ
เออ
ออกไหมออกกำลังกายไหม
นี่อาจจะไม่เท่านี้
ก็ไปครับ
มีเล่นอะไรบ้างมีเล่นอะไรบ้าง
เออ เลิกงานก็ไปเล่นเวทอะครับผม
ทุกวันเลยปะทุก
อืม
ทุกวันไหม
วันเลย
ก็วันเป็นวันครับ
ไปเล่นเอา picture หรือว่าไปเล่นเพื่อสุขภาพ
เออ
สุขภาพ
อ๋อแล้วก็
ก็เล่นเสร็จแล้วก็ถ่ายรูป
อืม
โอ้ยพี่ก็มีนะพี่เป็น
เออ
member ฟิตเนสนะจ๊ะเป็นหลายปีแล้วโอ้ย
จริงเหรอครับที่ไหนครับ
ใช้บริการไหม
สมัครแล้วไม่เห็นหุ่นดีเลยอ่ะ
ไหนหุ่นดียังไงอ่ะเขาสมัครเป็น member เขาต้องไป
ไป เออ เออไปครับ
ไม่ใช่สมัครแล้วหุ่นจะดีขึ้น
อ๋อพี่ไม่รู้ เออคือพี่คิดว่าสมัครปุ๊บหุ่นดีเลยอ๋อพี่ก็สมัครสิมันต้องโยนนะพี่
คือต้องไปด้วยค่ะพี่เต้ต้องเล่นด้วยค่ะ
อ๋อ
พี่
พี่ไปเชื่อไหมว่าเจ้าหน้าที่จำไม่ได้อ่ะ
เขาต่างจากพี่นะ
อะไรฮะ
เออเจ้าหน้าที่บอกเป็น member เหรอ
เออเขาต่างจากพี่นะ
เออ
ยังไงฮะ
พี่ไม่สมัครแต่พี่ไป
เออ
อืม
เอ้าไปแอบเล่นเนี่ย
แอบไป
เออแอบเล่นฟรีไงสนุก
เออ
แอบแบบโอ้เฮ้ยว่างแอบเล่นปุ๊บ
ว่าเข้าข่ายโจรกรรม แอบไปขนาดนั้นนะคุณ
คราวหลังมาที่พี่50 บาทใช่ไหมค่าเล่นอ่ะ
อ่า
เออ
50
<laughs> ไม่ใช่หรอก
อันนั้นกกท
กกท
กท 30
เออ นะแต่ว่าต้องออกกำลังกายงานอดิเรกเขานอกจากไปเที่ยวแล้วเขาก็ไม่ได้แบบไปเที่ยวอย่างเดียวเขาก็หาสาระอะไร
30 บาทถูก
อ่
ด้วยเนาะก็เหมือนกับเป็นกิจวัตรของคนทั่วไป
วันหลัง วันหลังไปเที่ยวอ่ะชวนวิทย์ไปเที่ยวด้วยสิ
ชีวิตเหรอ
ผมไม่ไปหรอกคนละสายกัน
นะ
เอออันนี้สายนาลี
สาย
เขาเอาอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละเขาหาผู้หญิงให้เธอได้นะ
ไอ้นี่สายเหลือง สายนาลีไปด้วยกันไม่ได้หรอกเออ
ไปเที่ยวได้หมดที่สำหรับพี่อ่ะเขาก็เป็นกลุ่มได้หญิงชายไปได้หมด
เออเฮ้ยผมแยกแยะไม่ได้ผมแยกแยะ
ทำไมกลัวไปแย่งเขา
ผมไปแย่งเขา
เอาเป็นว่าเราขอขอบคุณน้องเบิร์ดดีกว่า
เออ
เออนะ
นะครับ
ฝากผลงานด้วยมีอะไรมั่งเออ
เออฝากผลงานก่อน
มีอะไรมั่ง
ผลงานครับก็
มี IG
ฝาก follow IG ละกัน
follow
เออ
ครับผม
ไอจีเดี๋ยวเราขึ้น
ขึ้นข้างล่างให้
ขึ้นให้ข้างล่าง
เพราะเราจำไม่ได้ไงคือเราไม่มีสมองจำอะไรทั้งสิ้นเนาะ
เออ เออ มา
เอออ่ะถ้าอย่างนั้นก่อนไปเที่ยวบิลินซี่มอบให้นะครับผิวสวยหน้าใสใช้บิลินซี่นะใช้แล้วไปเที่ยวได้หมดเลยได้
ปิ๊ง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 
นะ
เออ
ครบ
ครับ
ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
ขอบคุณน้องเบิร์ดอีกทีนะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้น้องวิทย์มีอะไรฝากด้วย
เออ
ก็มีคำคมหน้าตาคมๆก็ต้องมีคำคมนะครับ
อ่า
เราฟัง ตื่นเต้นจัง
รักเมีย
อืม
ต้องทำให้เพลีย
อ่า
อืม
แต่ถ้ารักน้องเมียต้องให้น้องเมียเพลียมากกว่า
อืม อืม
เฮ้ยเป็นอะไร
พูดอะไรที่ชวนอ้วกตลอด แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ Viva Hair Center คืนความมั่นใจ เสริมบุคลิกภาพ ท้าสู้ทุกกิจกรรม บางกอกไฟท์แฟคทอรี่ ยิมสอนศิลปะการป้องกันตัวและมวยไทย ฟิตหุ่นเฟิร์มร่าง สร้างภูมิคุ้มภัย เรียนมวยไทยที่บางกอกไฟท์แฟคทอรี่ d54.tv สถานีออนไลน์เพื่อคุณ บิลินซี่ ผิวสวย หน้าใส ใช้บิลินซี่ ซูเปอร์สปอร์ตแมกซีนนักกีฬาไม่ต้องดัง ก็เป็นนายแบบได้ โหลดได้ทั้งแอปพลิเคชัน MEB eBook และ The One Book ทุกระบบ